พระคาถาพระลักษณ์หน้าทอง พระลักษณ์หน้าทองของฉัน บอกได้ว่าดีด้านเมตตามหานิยมอย่างที่สุด เป็นมหาเสน่ห์อย่างเอกอุ จำไว้นะโยม พระลักษณ์หน้าทองของฉัน ดีเท่าใจโยม แรงเท่าใจโยม ใจโยมถึงเท่าไหร่ ใจโยมกล้าเท่าไหร่ ของฉันดีและแรงเท่านั้น ใช้ของฉันต้องใช้ด้วยใจเชื่อมั่นนะโยมนะ อย่าเห็นว่าฉันเป็นพระบ้านนอก เพราะฉันทำของจริง ถ้าเชื่อมั่นจริง ย่อมได้ผลจริง เรื่องเมตตามหานิยมนี่ ฉันทำได้ตั้งแต่บวชพศแรกๆแล้ว เขาทดสอบกัน เสกให้หนวดตำลึงพันปลายนิ้ว ของฉันนี่มันพันมาถึงข้อศอกแน่ เวลาเสกพลักษณ์นี่ หน้าฉันเป็นทองสดใส สว่างไปทั่ววัด แม่ขาวพ่อขาวที่มาถือศีล เขาเห็นกันทุกคน ใช้เป็นเมตตามหานิยมดีนัก เมตตาค้าขายก็ได้ มหาเสน่ห์แก่คนทั้งหลายก็ได้เช่นกัน นี่เป็นคำกล่าวของหลวงพ่อเอิบ ฐิตธัมโม แห่งวัดหนองหม้อแกง หรือวัดซุ้มกระต่ายในปัจจุบัน ถึงพุทธคุณและอิทธิคุณของพระลักษณ์หน้าทองที่ท่านสร้าง ว่ามีดีด้านมหาเสน่ห์ มหานิยมอย่างเอกอุ ขอเพียงแค่ใช้ของของท่านด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา เพียงเท่านี้ท่านก็จะพบกับปาฏิหาริย์ที่จะดลบันดาลให้ท่าน สมหวังดั่งใจนึกในทุกๆอย่างที่ท่านต้องการอย่างแน่นอน พระคาถาให้ว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโอม หน้ากูเป็นทองคำอย่างพระอาทิตย์ จะเข้ามาสะกิดจิตและหน้าของคนทั้งหลาย สัพเพชนาพหูชนา อิทธิวาปุริโสวา สมณพรหมโนวา เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ โอมพระแรงเป็นแสงพลักษ์ พระฤาษีจับปากกา พระลักษณ์จับหน้าจับตาสวาหะ เอหิจิตตัง หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายทัก กูจะค้าจะขายก็ให้ได้พันธนานทอง กูจะหมายปองผู้ใดก็ให้สำเร็จเสร็จสิ้นโดยเร็วพลัน อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะเตนะโม พิศวาสหลงไหล พิษสมัยแนบเนื้อ ใจจิตคิดถึง เคล้าคึงวิญญา วิชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภควา ณละลวยหันตวา โมเมามัว พุทธเอาตัวทามาสมสู่ ยะรักกูจนวันตาย ปิโยเทวะมนุสสานัง ปิโยพมมานะมุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทียังนะมามิหัง ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับพระคาถาพระลักษณ์หน้าทองของหลวงพ่อเอิบแห่งวัดซุ้มกระต่าย ซึ่งหลวงพ่อเอิบนั้นท่านเองก็ถือว่าเป็นพระเกจิที่เด่นทางด้านการเสกเครื่องรางของขลังทางด้านเมตตามหาเสน่ห์อย่างเอกอุอีกคนหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับ ท่านเป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อพินะแห่งวัดพระสนมลาว ผู้เลื่องชื่อลือชาเรื่องปลัดชมด และท่านยังเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อเดิมพุทธสโล ผู้ที่เลื่องชื่อลือชาทางด้านมีดหมอ จึงไม่ต้องสงสัยในพุทธาคมของหลวงพ่อเอิบแล้วนะครับ ขอแค่ท่านเชื่อมั่นและศรัทธา ปาฏิหาริย์ย่อมบังเกิด สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟัง หากท่านชอบคลิปวิดีโอของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ